เรื่องจริงผ่านจอ The Series ที่นี่คือตลาดหัวตะเข้ ตลาดเก่าแก่ริมน้ำที่ยังหายใจอยู่ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของชุมชนเมืองครับ ที่นี่มีเรือแล่นผ่านหน้าบ้าน กลิ่นอายของวิถีชีวิตดั้งเดิม ยังไม่จางหายไปไหน แต่ท่ามกลางภาพเหล่านั้น ใต้ผืนน้ำที่ดูนิ่งสงบ กลับซ่อนบางสิ่งที่ไม่ควรมีไว้ครับ และวันนี้ทีมงานรายการเรื่องจริงผ่านจอ จะพาไปรู้จักกับคุณจิรวุฒิบุญมา หรือคุณต้น เจ้าของคายักหัวหงคายักคลับ ธุรกิจเล็กๆ ที่เปิดให้เช่าเรือคายัก ที่ไม่ใช่แค่เพื่อความสนุกเท่านั้น แต่เพื่อปลุกให้ทุกคนหันมารักน้ำและเข้าใจธรรมชาติผ่านการพายเรือเก็บขยะระหว่างทางครับ
คือจริงๆเป็นคนที่เกิดบ้านเกิดอยู่ติดติดคลองอยู่แล้วแล้วเราก็คุ้นเคยกับการพายเรืออยู่แล้วทีนี้พอมาอยู่ที่ตรงนี้เราเราอยู่ใกล้คลองเลยเราคงบอกไม่ได้หรอกว่าเราไม่เคยทำทำร้ายคลองอะคนไทยอะนะก็ต้องพูดถึงเขาอยู่ใกล้ริมคลองเรื่องการจัดเก็บขยะอะไรมันก็ยังไม่ได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็เอาสะดวกตัวเองผูกใส่ถุงผูกปุ๊บโยนลงคลองจบไหลไปเดี๋ยวก็ไปอยู่ที่ประตูน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เก็บขึ้นซึ่งบางทีมันไม่ได้เก็บขึ้นมันก็ลอยไปไปไปเยอะมากเห็นขยะเยอะมากอะแม้แต่ที่นอนใหญ่ๆอย่างเงี้ยวันวันบางทีบางวันเจอสองอันสามอันลอยมาพอมาอยู่ตรงนี้มันมันเหมือนเป็นในเมือง ขยะมันชิ้นโตขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยเราก็แอบตกใจว่าโอ้โหทำไมคนแบบถึงกล้าทิ้งลงคลองกันได้ขนาดนี้
ขยะในคลองไม่ใช่แค่ว่าดูไม่สวยนะครับ แต่มันทำลายทั้งสิ่งแวดล้อม สัตว์น้ำ วิถีชีวิต และที่สำคัญมันผิดกฎหมายด้วยครับ ตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า การเทหรือทิ้งขยะ สิ่งปฏิกูลมูลฝอย น้ำโสโครก หรือสิ่งอื่นๆ ลงในแม่น้ำลำคลอง ลำรางสาธารณะ คลองสาธารณะ ทำให้เกิดปัญหาขยะอุดตัน กีดขวางทางไหลน้ำ การระบายน้ำไม่ทัน และทำให้เน่าเสีย ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทครับ เพราะคลองไม่ใช่ที่ทิ้งของเสีย แต่มันคือแหล่งชีวิตที่เราทุกคนมีหน้าที่ต้องช่วยกันรักษาไว้ครับ
จริงๆเป็นคนอยุธยาบ้านเดิมอยู่อยุธยาครับตอนนี้ผมมาเรียนที่วิทยาลัยช่างศิลป์ซึ่งอยู่ข้างหลังใกล้ๆกับตลาดแล้วก็ พูดว่าคุ้นเคยที่นี่มาก็สามสิบกว่าปีแล้วครับพอมาอยู่แล้วรู้สึกชอบตลาดชอบบรรยากาศชอบ ชอบเอ่อเขาเรียกอะไรภูมิทัศน์แถวนี้เราก็เลยมองว่าเออมันน่าจะทำอะไรได้ง่ายขึ้นทีนี้พอมาอยู่ที่ตรงนี้เอ่อเราอยู่ใกล้คลองเลยเราก็มองถึง ประโยชน์ของมันคือตอนแรกอ่ะคลองที่เนี่ยก็จะมีชาวบ้านใช้ทั่วไปปกติแต่ว่าเราดูแล้วมันมันน่าจะ ทำการท่องเที่ยวได้มีศักยภาพอยู่ก็เลยลองพายสำรวจดูแล้วก็พอดูแล้วก็เออมันมันโอเคเลยธรรมชาติยังโอเคและน้ำยังสวยน้ำยังดีอยู่คุณภาพน้ำยังดีเราคิดว่าเออสามารถ ทำเป็นธุรกิจท่องเที่ยวได้หลักๆคือเป็นเช่าเรือคายักพายท่องเที่ยวในคลองแล้วก็ มีเรือ ยนต์ขับพานักท่องเที่ยวชมคลองประเวศแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นทำ เรือแคนู
ช่วงแรกๆมีคนให้ความสนใจเยอะไหมคะ
เอ่อถ้าแรกแรกเลยอ่ะน้อยมากถือแต่ว่ามีคนชอบอยากพายเรือแต่ว่าเขาก็มองว่าเอ่อมันมันมันปลอดภัยไหมหรือว่าลงไปแล้วมันจะเห็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ จริงๆแล้วเราสำรวจแล้วเราก็พยายามถ่ายถ่ายภาพของพื้นที่ต่างๆให้ให้เขาเห็นอยากให้คนสนใจ พายเรือทางน้ำมากขึ้นแล้วก็ช่วยเก็บขยะให้เราด้วยมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะ
สิ่งที่มากไปกว่าธุรกิจของคุณต้นคือแนวคิดรักโลกที่แทรกอยู่ในการพายเรือ จากราคาค่าเช่าเรือคายัก สามร้อยห้าสิบบาท ถ้าคุณช่วยกันเก็บขยะในคลองได้อย่างน้อย สิบ ชิ้นขึ้นไป ก็จะนำมาเป็นส่วนลด สองร้อยห้าสิบบาท เท่ากับการพายเรือครั้งนั้น คุณก็จะจ่ายเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กๆแต่คุณต้นบอกกับทีมงานว่า มันคือแรงกระตุ้นให้คนหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมและมองเห็นคุณค่าของสายน้ำมากขึ้น วันนี้ ทีมงานเรื่องจริงผ่านจอขออาสาลงเรือคายักดูสักครั้งหนึ่ง เราอยากรู้ว่าคลองที่ดูนิ่งสงบจากบนฝั่ง เมื่อพายลงไปจริงๆแล้วจะพบกับอะไรบ้าง ซึ่งก่อนจะลงเรือก็ต้องสวมใส่เสื้อชูชีพและรับอุปกรณ์เสริม ที่นอกเหนือจากไม้พายแล้วนั่นก็คือ ไม้คีบ และกล่องโฟมสำหรับใส่ขยะ ดูเหมือนจะเป็นอุปกรณ์ธรรมดา แต่พอลงน้ำจริงๆแล้วเราเห็นได้ว่ามันสำคัญแค่ไหน ทีมงานพายเรือออกไปได้เพียงไม่นาน ก็เริ่มเจอกับขยะที่ลอยอยู่ตามผิวน้ำ ใช้เวลาเพียงไม่นานกล่องโฟมที่นำลงไปในเรือก็เต็มไปด้วยขยะอย่างรวดเร็วครับ
ตอนเย็นๆเขาก็จะพายเรือคายักกัน แล้วเขาก็มีความสุขในการเก็บขยะในแม่น้ำ ซึ่งเขาไม่ไม่ได้รังเกียจอะบางคนก็จะรังเกียจเรื่องความสกปรกอันนี้เขาก็ทำความสนุกสนานแล้วเพราะว่าทางคุณต้นเขามีไม้แหลมให้ให้ตักตักตักมันสามารถทำให้ชุมชนเราสะอาดขึ้น แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นของขยะ แล้วก็เวลาที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเนี่ยเขา ก็รู้สึกที่นี่มันดูสะอาด
ดูจากที่วันนั้นพี่ติ๋มบอกว่าเขามีความสุข ก็คือมันเหมือนช่วยช่วยปลูกฝังในเรื่องนี้เขาไปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นการปลูกฝัง เพราะว่าดีกว่าเขาจะมาพายเรือเล่นอย่างเดียว มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามีความสุขในการเก็บขยะ แล้วก็ได้ออกกำลังกายในการพายเรือ ชมอะไรไปด้วย
เป็นโครงการที่ดีครับ ที่จะช่วยเหมือน ช่วยช่วยแบบ ไม่ให้ขยะ ได้กลับคืนที่ที่เขาควรจะต้องไปอะครับ เพราะไม่งั้นก็จะลอยไปเรื่อย แล้วก็แบบมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
คนที่มาพายกับเราเนี่ย เอ่อเขาก็ตื่นตื่นรู้แล้วว่าเออเขาลงไปเนี่ยเขาช่วยเก็บขยะ แล้วเขาก็จะเห็นว่าขยะต่างๆที่มันลอยมาเนี่ยมันแบบสารพัด ขยะเลยซึ่งเขาก็แบบบางคนก็มาบ่นว่าโอ้ทำไมเขาทิ้งกันแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะรู้แล้วว่าเราเราพอจะมีแนวร่วมที่ที่คนที่มาแล้วพายแล้วไม่ไม่อยากทิ้งลงลงลงคลองแล้วมันก็มีผลแล้วก็ชาวบ้านส่วนหนึ่งที่อยู่ในบริเวณตลาดหรือบริเวณใกล้เคียงที่ คนที่มาเช่าเรือเราเนี่ยพายไปแล้วเขาก็จะเห็นว่าเฮ้ยบางทีเขาก็ถามว่าหนูมาทำอะไรกันมาเก็บขยะทำไมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผู้คนก็จะบอกว่าเออมาเก็บขยะพายเรือเก็บขยะแล้วได้ส่วนลดหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้เขารู้สึกว่าแบบเออคนที่อื่น ที่ไม่ได้ใช้อยู่ชีวิตอยู่ในคลองอ่ะแล้วเขามามามาพายเก็บขยะซึ่งคนที่อยู่บนคลองทิ้งลงไปเขาก็มีความละอายใจมีความรู้สึกแบบเออไม่อยากทิ้งลงไปเพราะว่ามันทำลายธรรมชาตินู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็มีผลตอบรับที่ดีเลยครับ คือเมื่อก่อนนะเราก็พยายามแบบ ปรับปรุงตัวเราเองก่อนมันต้องเริ่มที่ตัวเรานั่นแหละเราก็จะเริ่มเฮ้ยเก็บ ใส่ถุงหรือว่าแม้แต่ว่าเมื่อก่อนนะใช้ น้ำล้างจานหรือว่าที่น้ำที่ใช้ในครัวเรือนอย่างเงี้ย มันก็คือต่อท่อ <coughs> ตรงลงไปในคลองกลายเป็นว่าวันหนึ่งพอเราเราทำตรงเนี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนแนวคิดของเราเองเราอาจจะต้องมี ถังดักไขมันไหมหรือว่ามีส่วนไหนที่มันช่วยช่วยลด คุณภาพน้ำที่มันไม่ดีอะลงคลองให้มากที่สุดนะครับผมว่าอย่างน้อยๆอ่ะ ถ้าถ้านับเป็นหนึ่งถึงสิบเนี่ยผมว่ามันขยับไปถึงห้าได้แล้วตอนนี้คือทุกคนตื่นรู้ตื่นตื่นที่จะแบบเออไม่ไม่เอาขยะทิ้งลงคลองอย่างน้อยๆไม่เพิ่มขยะ ในส่วนของตรงส่วนตลาดเนี่ยผมว่าก็ดีมากๆแล้วอะ
แนวคิดง่ายๆอย่างการพายเรือเก็บขยะกลับกลายเป็นพลังที่เปลี่ยนความคิดในใจหลายคน นักท่องเที่ยวบางคนเริ่มต้นด้วยแค่ความสนุกแต่จบลงด้วยความเข้าใจ เพราะขยะที่ลอยอยู่ในคลองไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันคือภาพสะท้อนของสังคม ที่เราทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้าง สิ่งแวดล้อมไม่ได้เรียกร้องความสมบูรณ์แบบแต่ต้องการความใส่ใจจากคนธรรมดาที่ยอมเสียเวลาสักนิดเพื่อหยิบขยะสักชิ้นขึ้นมาและทิ้งให้ถูกที่ถูกทาง แม่น้ำลำคลองจะได้สะอาดขึ้น ไม่ใช่แค่เพราะมีคนคอยเก็บแต่เกิดจากทุกคนช่วยกันหยุดทิ้งต่างหากและในวันนี้ถ้าเรารู้แล้วก็อย่ารอให้ใครมาบอก เริ่มต้นลงมือรักธรรมชาติด้วยมือของคุณเองได้เลยครับ เรื่องจริงที่คิดถึง หมู่บ้านขาขาด